อันแก๋งผักกูดจอผักกูดนี่นะอู้กันไปสิบปีว่าเลยว่าจะได้กินนี่นะขนาดว่าอยู่บ้านเฮาก็ยังเขียมนี่เนี่ยมาถามบ่ต้องถามหาอยู่เพ่นะว่าเขียมบ่เขียมบ่แต่ว่าจับพอดีเนาะวันนั้นผมไปย่างไปเตียวอยู่การนัดท่านไปปะใส่แม่หลวงเนาะแม่หลวงเปิ้นขายอันถาดนึงอย่างเหมาะจัดมาเลยหนึ่งถาดเหมือนไหนได้พบได้ปะเตี้ยจะฮื้อพลาดได้จะได้มันงอมาหลังจากที่เฮาใส่ผักกูดเสร็จเรียบร้อยนะเฮาก็มาส่วยมาล้างจะเนี่ยครับเนาะวันนี้แต่ผมจะปามาแปลงนี่ให้กำเนาะแก๋งผักกูดใส่จิ้นส้มหม้อๆนะไปหลังจากที่เฮาส่วยเฮาล้างผักกูดเสร็จเรียบร้อยกำนี่เฮามาตำพริกตำเคียงมันเคียงมันเต้ก็จะมีพริกแดงพริกหนุ่มหอมเตี้ยมหอมแดงแล้วก็กะปิสักเกิงจ้อนครับเนาะอันกะปินั่นแต่แพ้จะใส่หลายเลยนี่ก็ว่ากันนะครับเนาะแต่ผมใช้เกิงจ้อนเปาะเนาะมันจะเค็มหลังจากนั้นเฮาก็ไปตั้งหม้อขางเนาะแล้วก็เอาพริกที่เฮาตำไว้ตะกี้นี่ลงไปแต้วในน้ำมันได้เลยแล้วก็เฮาจะเอาจิ้นส้มก็ว่าแหนมก็ได้เฮาก็ยูยีแห่น้อยบ่ถ้าเอาย่อยลำเหลียครับเนาะเอาย้อนเอาปอนลงหม้อขางอ่ะถ้าให้น้ำมันเดือดกันว่าน้ำมันเดือดแล้วนะก็เอาผักกูดที่เฮาใส่ไว้น่ะนี่ใส่ลงไปเลยยัดลงไปเลยแล้วก็ก่อนที่เขาจะฮับฝาหม้อขางนี่นะเขาจะบีบมะนาวไปสักกีบสักแว่นครับนะเพื่อที่จะให้ความส้มของมะนาวน่ะไปกัดเนี่ยกัดผักให้มันเปลี่ยนสีสักหน่อยอะกะกำนั้นกันว่าผักกูดเฮามันสุกได้ตีแล้วนะก็จะมาปรุงรสกันกับนี่ก็จะใส่ผงปรุงรสชูรสแล้วก็น้ำห้าครับนะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นบะเขือส้มบะเขือเทศนะใส่ลงไปเลยมันก็หมอกเอี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วจอผักกาดเจ๊จอผักกาดกันยังวะจอผักกูดแกงผักกูดเฮาเหมาะเนอะนี่นะตักใส่ถ้วยใส่จานได้เลยแล้วก็เฮาจะเอาพริกแดงพริกขี้หนูนะมากับมาแอมมันแห่น้อยนะเน็ตคือแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะรสชาติของผักกูดตังเพมันจะออกขมๆมันๆหน่อยนะแต่ว่าล้ำแน่นอนไปเจี้ยว่างๆก็ลองเนี่ยลองแปลงมาครับเนอะ